ไอ้นี่ทำไม
ถูกมีน้ำหอมด้วยนะ ดูดิ
น้ำหอมเออ
คือทุกสิ่งอย่าง
จอกว่ะ รักก็ไม่กล้าบอกกันจอกว่ะเฮ้ย ไม่เสียงด้วยเฮ้ย ไม่เสียงด้วยแต่ทำหน้า firm
อืม
เฮ้ย
อืม
ง่านะ จัดผม
เฮ้ย
แม็กเราว่าที่เราพูดกันคือ
จริงอ่ะจริงจริงจริง
จริงเหรอ
เล่นลุมนี่หว่า
เรื่องดอลลี่
ไม่ไอเนี้ยจริง
ไอ้นู่นก็จริง
เหรอ
ไอ้พี่เราก็ไกลจริงแล้ว
ไม่จริงอะไรอย่างเงี้ย
อันนั้นนี่
ไร้สาระ
อะไร
แดวแดงน้ำเงิน
เออ
ตั้งใจอะไร
ก็เขาใส่ได้แค่นิ้วนี้นิ้วเดียวอ่ะ
ใส่ข้างนี้ก็ได้
เฮ้ย ข้างเดียวกันด้วยนิ้วเดียวกันด้วย
พอแล้วเดี๋ยวปัญหาเกิด อะไร
เยอะละ
ก็แม่เขาซื้อให้อ่ะ
ไปแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย คือเพลง
เพลงอะไรวะ
อ๋อไอ้พวกนี้ไม่รู้จัก
โอ้ย
ให้ดีแต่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  ให้ฉันได้ดูแลเธอ ได้ไหม
แหมเราอยู่ข้างในนะ
เราไม่อัปเดตระเบิด
ซิตี้
เฮ้ยเจ๊ไม่รักเขาเหรอเจ๊
ไปไหน
เฮ้ยนายแต่แต่เพลงเนี้ย
รักแม็กอะ
นายมีคนรักเธอแล้ว
อย่ามาทำร้ายหนูเลยขอร้อง ไม่เอา
อะไรนะว่าไงนะ
ฮะ มันเป็นเรื่องโกหก